สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะพี่น้องเด้อคลิปนี้บ่าวมิตรก็จะพาพี่ เอฟ ซี มารับชมมุมสูงนะท่านผู้ชมเนาะ ของห้างไอคอนสยามนั่นเองนะท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวมิตรก็อยู่ในห้างไอคอนสยามนะท่านผู้ชมไปไปรับชมกับบ่าวมิตรเลยท่านผู้ชม บ่าวมิตรก็ขอบคุณนะพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนดีขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวมิตรเนาะขอบคุณครับ ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะท่านผู้ชมน้ำตกกลางห้าง ไอคอนสยามเนาะ ก็จะเป็นรูปต่างๆนะอันนี้ก็คือฝีมือของคนไทยโอ้โห จะเป็นรูปต่างๆไม่น้ำตกไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมจะเป็นรูปต่างๆเนาะไอคอนสยาม เป็นชื่อห้างเลยนะ ฝรั่งเห็นยังทึ่งเลยท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติก็ต้อง ไปถ่ายรูปเนาะ สวยงามท่านผู้ชม จบแล้วท่านผู้ชม ไปไปรับชมกับบาเม็ดเลยว้าว ช่างสวยงามจริงๆฝีมือคนไทยไม่ธรรมดาจริงๆเนาะข้างล่างก็จะเป็น ร้านอาหารนะท่านผู้ชม เป็นร้านที่สุดยอด หรูหรามากท่านผู้ชม ไปไปรับชมจุดชมวิวกับบาเม็ด ต่อเลยท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็น ป้ายนะท่านผู้ชมเขียนว่าไทย นี่แหละก็คือไทยแลนด์นะท่านผู้ชม ขณะเวลานี้ก็บ่าวมิตรออกมาข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม ว้าวนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ โอ้โหฝรั่งต่างชาติ นอนชมวิวเหมือนอยู่ริมหาดทราย ริมทะเลนะท่านผู้ชมเนาะ ขอเชิญชวนนะพี่น้องเนาะถ้าใครมานะพี่น้องต้องขึ้นมา ชั้น ชมวิวห้างไอคอนสยามให้ได้นะท่านผู้ชม อื้อหือ ขนาดนี้เลยเหรอท่านผู้ชม ว้าว ฝรั่งต่างชาตินะนักท่องเที่ยวขึ้นมาถ่ายรูปเช็คอิน ตรงนี้เยอะนะท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นจุดที่สวยมากๆ บ่าวมิตรเห็นก็ยังทึ่งเลยท่านผู้ชม อันนี้คือเสน่ห์ของเมืองไทยนะท่านผู้ชมเนี่ย ฝรั่งต่างชาตินะ โอ้ mini heart เลย เดี๋ยวจะไปชม ข้างล่างนะท่านผู้ชมเนาะ รับชมมุม ข้างล่าง ว้าวสวยงาม โหมีเรือดินเนอร์นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะเป็นเรือ สามสิบบาทนะท่านผู้ชมชมวิว ถ่ายรูปสวยงามตอนนี้ก็จะเป็นเรือดินเนอร์ เรือดินเนอร์ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะท่านผู้ชมก็ จะขึ้นทยอยขึ้นเรือดินเนอร์นะท่านผู้ชมจะมีอาหาร เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะท่านผู้ชม มีคาราโอเกะ อยู่บนเรือนะสุดยอด ว้าว
ป่าเราจะไปป่าเพราะเราจะไปล่องเรือตรงนั้นใช่ไหม อง ป่า ป่ามันป่ามันอยากนั่งเรือที่มีแอร์อะได้ไหม ไม่เอาแอร์ไม่เอาเรือที่ไม่มีแอร์
วิวมุมสูงสวยงาม
ป่าอยากเรือเป็นเรือสีขาวนะอันนั้นมีแอร์ใช่ไหม มี เราอยากได้เรือแบบแอร์อะ ร้อนๆอะป่าอยากดูเรือต่อป่าแล้วมันก็มีแบบ
โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะนะท่านผู้ชม ว้าว ดูด้านล่างท่านผู้ชม มีต้นไม้เขียวขจีสวยงามมากนะ อันนี้จะเป็นชั้น สองนะท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นชั้นสองนั่นเอง อันนี้จะเป็นนักท่องเที่ยวชมวิวนะท่านผู้ชม สุดยอด ตรงนี้ก็จะเป็นตึกแมกโนเลียเนาะ เอ็กซิเลนนะท่านผู้ชม เป็นตึกที่สูงเป็นอันดับสองของเมืองไทย แต่ก่อนก็จะเป็นอันดับหนึ่งนะ แต่ว่าปัจจุบันก็จะเป็น ตึก ปาร์คนะพี่น้องเนาะ ปาร์คสีลมไม่ใช่ครับจะเป็นตึก อะไรนะวิทย์ลืมไปแล้วท่านผู้ชม ที่ขึ้นมาแทนที่ทุกที่ตึกสีลมนะท่านผู้ชม มันจะเป็นอันดับหนึ่งเนาะ วันแบงคอก น่าจะน่าจะเป็นวันแบงคอกแหละท่านท่านผู้ชมมันไม่จำผิดนะ ลืมชื่อนะไม่ใช่จำผิดเลยลืมชื่อ ว้าวข้างล่างก็เริ่มเล่นสงกรานต์แล้วครับ ว้าว เริ่มเล่นน้ำแล้ว สวยงามจริงๆนะท่านผู้ชม จะเห็นสายน้ำมหัศจรรย์ สายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะเป็นสายงาน้ำเงินน้ำทอง เป็นแม่น้ำสายหลักของเมืองไทย สร้างมิตรเงินมหาศาลนะท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะดาดฟ้า มาถ่ายรูปเช็คอินเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้นะท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้นะ ขอบคุณครับ